เรื่องหนึ่งที่พี่ไม่รู้ก็คือบริษัทแอปหาคู่ที่ที่สุดในโลกอ่ะ
ชื่อบริษัทมันยาวมากเลย
มันเป็น บริษัทที่มีพี่นัตตี้แค่คนเดียว
ฮะ
คือมีพนักงานแค่คนเดียวน้องพี่ เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยพี่นัตตี้ก็เลยหยุดคิดเรื่องบริษัทนี้ไม่ได้ มันมีเสี้ยววินาทีที่รู้สึกว่าฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว unacceptable มากๆ
แล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะพี่แนตตี้เราผ่านมันมาได้ไง
อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมีงานเข้า รายการที่จะเชิญคนทำงานที่มีงานเข้านะคะมาเล่าเรื่องสุดจะทนของคนทำงานกัน ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นพนักงานเพียงคนเดียวของแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกค่ะ พร้อมแล้วไปเจอกับเขากันเลยดีกว่า พี่แนตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนตตี้
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนอื่นพี่แนตตี้แนะนำตัวนิดนึง พี่แนตตี้เป็นใครทำอะไรมาบ้างคะ
ได้ค่ะ พี่แนตตี้นะคะ กัญญาณัฐปิติเจริญนะ หลังจากที่เรียนจบที่นิเทศอินเตอร์จุฬาพี่แนตตี้ก็ไปต่อ Masters ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสทำงาน first job ที่ Google Singapore ที่ Facebook Singapore Facebook Thailand Shopee Thailand และทุกวันนี้เนี่ยแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกค่ะ เป็น Country Manager ค่ะ
รบกวนตัดต่อช่วยด้วยนะคะ
ใช่ หน้าที่ของพี่แนตตี้นะน้องพีคือดูแลคนโสดทั่วราชอาณาจักรประเทศไทยค่ะ
คุณต้องดูแลหนูแหละ
ใช่
<laughs>
ถ้าถ้าใครยังโสดอยู่เนี่ยขอแนะนำเลยนะคะกรุณาใช้แอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลก ขออนุญาตไม่พูดชื่อแต่จริงๆมันเป็นแอปดีๆนะคะ หาเพื่อนหาแฟนหรือจะหาคนพิเศษหรือคนรู้ใจเนี่ยแนะนำเลยค่ะ โหลดเลยค่ะ เล่นฟรีค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร อยากรู้พี่แนตตี้ทำมาหลากหลายมากเลยค่ะ ในหลากหลาย culture ด้วย อยากให้แบบเล่า
อืม
culture ความแตกต่างของแต่ละบริษัทให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะ
Google เนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนครอบครัวคือมันจะมีโปสเตอร์เขียนเลยว่าแบบ treat your teammate like your neighbors treat each other like family
อืม โอเค
อ่าแล้วก็จะมีคำที่เรียกว่า Googliness ก็คือจะเน้นเป็นครอบครัวที่รักกันมากๆ ให้นึกสภาพว่าเป็นแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
รู้จักพี่ป้าน้าอา ไปเที่ยวมาซื้อของมาฝากกัน อันนี้ก็จะเป็น Google เป็น culture
ซึ่งมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยปะพี่แนตตี้
ที่เป็น family มากๆมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลย ในฐานะ first jobber เนี่ยเป็น the best thing ที่พี่นัตตี้สามารถที่จะทำได้เลยก็คือการเข้าไปจอย Google Google เป็นพื้นที่ที่พร้อมที่จะ groom เด็กคนหนึ่งขึ้นมา มีเหมือน research and development หรือว่ามีเหมือน แอล แอนด์ ดี ทุกอย่างพร้อมเพื่อที่จะ mentor เด็กคนหนึ่งขึ้นมา process team ทุกอย่างคือเขาพร้อมที่จะดูแลมากๆค่ะ
อืม
ของ Facebook เนี่ยถ้าดูโปสเตอร์เนี่ยมันจะเขียนว่า move fast and break things หรือว่า fail harder
อืม
Facebook เนี่ยจะเป็นแนวสตาร์ทอัพมากกว่า ก็คือวิ่งค่ะ วิ่งพุ่งชน พุ่งชน พุ่งชนให้เร็วที่สุด
ตกใจ
เท่าที่จะเป็นเออเท่าที่จะแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็คือแบบ be bold หรือก็แบบ
โอเค
fail harder ประมาณนั้นเอ
โอเค
บ้าน Facebook เนี่ยก็คือจะอยู่ท่ามกลางคนเก่งๆ เขาจะไม่ได้แบบทะนุถนอมเหมือนบ้าน Google แล้ว ทั้งหมดนี้ที่พี่นัตตี้เล่าคือณวันนั้นที่พี่นัตตี้อยู่ตรงนั้นนะซึ่งประมาณ
โอเค
สิบ ปีที่แล้วแล้วที่พี่นัตตี้ได้มีโอกาสอยู่ทั้ง
โอเค
Google แล้วก็ Facebook Facebook มัน
Facebook
ห้า ปีที่แล้ว
อือฮึบริษัทถัดมาคือ
Shopee ค่ะ Shopee Thailand
Shopee โอเค Shopee Thailand
ตอนนั้น Shopee Thailand ก็กำลังโตเลย เป็นยุคร่ำรวยของ Shopee Thailand กำลังแบบพุ่งทะยานกระจายมากๆ
ถ้าเป็นไทม์ไลน์นี่น่าจะอยู่ประมาณเมื่อไหร่
ก่อนโควิดประมาณสาม
สี่ปี
ปีที่แล้วค่ะ มีโอกาสที่เขาจะให้ไปสร้างทีมขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่มีชื่อทีมด้วยซ้ำ
อืม
ให้ไปสร้างทีมขึ้นมาใหม่จากศูนย์ พี่นัตตี้ก็เข้าไปที่ Shopee แล้วพี่นัตตี้ก็เลยเห็นเลยว่ามันมีมันมีโอกาสชิ้นหนึ่ง แล้วก็ตั้งชื่อทีมขึ้นมาว่า Marketing Solutions ค่ะ
โอเค
ร้านค้าใน Shopee อ่ะมันมีประมาณสมมุตินะกันนะสมมุติเลข เพราะว่าทุกวันนี้น่าจะโตขึ้นเยอะมากๆแล้ว วันนั้นน่ะมันมีประมาณ สอง ล้านร้านค้า แล้วเราก็ justify ว่า business ธุรกิจ Shopee ในประเทศไทยมันจำเป็นจะต้องมีpillar นี้จริงๆ
อืมโอเค
พี่นัตตี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เป็นแม่ไก่ แล้วก็ฟักไข่ทั้งสิ้นสิบแปดคน
สิบแปด
แล้วก็มีโอกาสได้ดูแล สิบแปด คน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่happy ที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอมัน happy แล้วอะเราเป็นแม่ไก่ที่ happy อยู่อะเราย้ายไปไหนอะ
เราย้ายไปบริษัทแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลก เพราะว่ามันเป็น step up เนอะมันเป็น level country manager วันนั้นพี่นัตตี้เป็น
ค่ะ
head of Shopee Marketing Solutions Team
อืม
อันนี้มันก็ขึ้นไปอีกอีกอีกขั้นหนึ่งคือ country manager ซึ่งตัว
ค่ะ
C for country เนี่ยฟังแล้วมันดูเซ็กซี่เนาะ และด้วยความที่มันเป็นแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกมันก็เซ็กซี่อีกเช่นเดียวกัน
อ่า
รู้สึกว่าการที่เราจะต้องดูแลคนโสดทั้งราชอาณาจักรประเทศไทยอ่ะเป็นความท้าทายที่เราเราชอบ
ชอบสายตานี้มากเลยอะ
เราชอบ
ทุกคนต้องเห็นสายตานี้ ในการทำงาน ในการทำงานมาเยอะขนาดเนี้ย พี่แนตตี้วางสามคำที่แสดงความเป็นตัวเองในฐานะคนทำงานยังไงบ้าง
สามคำของพี่นัตตี้นะคือคำว่าสุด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 แรกเนี่ยคือพี่นัตตี้ว่า
เพราะ
personality ของพี่นัตตี้เป็น extrovert มากๆ เป็นคนเป็นคนที่พลังเยอะ
เชื่อ ค่ะ
แล้วเวลาตื่นเต้นก็จะยิ่งพลังเยอะกว่าเดิมมันจะแบบมันจะรู้สึกได้น้องพี่พอรู้สึกได้ไหมคะ
อืม พี่ว่าคนดูก็รู้สึกได้ค่ะ โอเค
สุดที่สองก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากจะทำให้มันเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องงาน
อืม
พี่นัตตี้ take เรื่องเรื่องงานค่อนข้าง seriously แล้วก็ชอบชื่อบริษัทแบบพี่นัตตี้ Google พี่นัตตี้ Facebook พี่นัตตี้ Shopee พี่นัตตี้แอปหาคู่ พี่ชอบมาก พี่พี่ชอบสุดเรื่อง career driven มาก ๆ และอันสุดท้ายเนี่ยคือในชีวิตปกติของพี่นัตตี้อ่ะก็สุดมาก ๆ เหมือนกัน อย่างเช่น พี่นัตตี้เคยไปอ่านออนไลน์มาเขาบอกว่า the average C E O reads sixty books a year sixty หกสิบ
โอเค
พี่นัตตี้รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อยาก average พี่นัตตี้ก็เลยอ่านหนังสือร้อยเล่มต่อปี มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว พี่ไม่รู้พี่จะ average ทำไม พี่ก็
Above average
ร้อยไปเลยละกันและเลขร้อยมัน มันสวยดีอะค่ะ ตั้งเอาไว้ว่าร้อยแล้วก็ทำทำให้ได้ก็คือสุดสุดทุกอย่างเลยค่ะ
จากที่ฟังพี่แนตตี้อะค่ะที่ทำงานที่หลากหลายมาแล้วก็แต่ละอันก็คือสุดสุดสุดอย่างที่พี่แนตตี้อธิบายความเป็นตัวเองเมื่อกี้แล้วก่อนหน้านี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นคนแบบนี้
ทุก Asian Family จะต้องมีแม่คนนั้นอยู่แล้ว <laughs> ที่สร้างแรงกดดันให้กับเราตั้งแต่วัยเด็กๆคือสำหรับสำหรับพี่แนตตี้อะคุณแม่พี่แนตตี้มองว่า
โอเค
สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือเต็ม อะไรที่ไม่ใช่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็แปลว่าไม่ได้เต็ม คุณแม่ก็จะมี expectation ที่ค่อนข้างสูงมากๆ ว่าจะต้องเป็น the best of the best แกก็หวังดีที่สุดว่าอยากให้ลูกสาวได้ทุกอย่างที่
ค่ะ
top ที่สุดเลย อย่างเช่นตอนที่ไปเรียนโท คุณแม่ก็บอกเลยว่าถ้าจะไปเรียนโทที่อังกฤษ ก็คือมีแค่สอง option คือ Oxford ไม่ก็ Cambridge ค่ะ
โอเค
นอกนั้นไม่คุยค่ะ
that's why <laughs> Cambridge
ค่ะ หรือว่าบริษัทที่เราจะเข้าเนี่ยก็จะต้องเป็นบริษัทที่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่คุณแม่สอนพี่นัตตี้มาว่า ไม่ว่าเราจะเข้าบริษัทไหนก็แล้วแต่moment ที่เราแนะนำตัว เราจะต้องแนะนำตัวด้วยชื่อบริษัท และคนคนนั้นไม่ฮะไม่ฮะบริษัทอะไรแบบก็ต้องเป็นแบบน้องพีบริษัท
อ๋อ
Google อ๋อ
อ๋อ Google โอ
ใช่อยู่ใช่อ้ยู่ มันก็เลยเหมือนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ว่ามันจะต้องเป็น the best of the best but I deserve perfection only
มันมีด้านที่ทำลายบ้างไหมอะไม่รู้มัน sounds กดดันแล้วก็แบบต้องสุดๆๆๆตลอดมีวันที่เหนื่อยบ้างไหมคะพี่แนตตี้
จริงๆ แล้วเพิ่งมาเคยมี อย่างที่บอกคือ dream job ของพี่นัตตี้ก็คือแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลก และในที่สุดก็ได้เป็น country manager ของแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลก
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เรื่องหนึ่งที่พี่ไม่รู้ก็คือบริษัทเนี้ยค่ะ บริษัทแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกอ่ะ
ชื่อบริษัทมันยาวมากเลย
มันเป็น บริษัทที่มีพี่นัตตี้แค่คนเดียว
ฮะ
คือมีพนักงานแค่คนเดียวน้องพี่ คือทุกคนอาจจะคิดว่าพี่นัตตี้เป็นแบบ country manager ที่มีลูกน้องหลาย
แล้วก็
ๆ ทีม มีคนหลาย ๆ คนอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมีออฟฟิศสวย ๆจริง
โอเค
ๆ พี่ก็รู้ตอนที่พี่เซ็นสัญญาว่าตำแหน่งนี้คือ one woman show
โอเค โอเค
คนเดียวเท่านั้น โดยที่ไม่ได้มีออฟฟิศให้ และก็อยู่ดูแลทั้งธุรกิจเต็มที่
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดูแลทั้งธุรกิจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือพี่นัตตี้เป็นเจ้าของธุรกิจแอปหาคู่ในประเทศไทยอันนี้จริง ๆ และพี่นัตตี้ดูทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น data analysis commercial partnership marketing หรือ business strategy แล้วก็ go to market คือทุกอย่างอยู่ในความรับผิดชอบของพี่นัตตี้ โดยที่พี่นัตตี้ดูแลคนโสดทั่วราชอาณาจักรประเทศไทย
อืม ด้วยตัวคนเดียว
ด้วยตัวคนเดียว และพี่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด แล้วมันเป็น dream job ของพี่นัตตี้ที่พี่พี่พูดเมื่อ สิบ ปีที่แล้วว่าพี่อยากจะทำสิ่งสิ่งนี้
โอเค
วันนี้ได้ทำแล้วก็ไม่ได้อยากทำให้ตัวเองเมื่อ
เพราะฉะนั้นไปทำ
สิบ ปีที่แล้วผิดหวัง
โอเค
ว่าเรามีโอกาสตรงนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือเปล่า
อืม
พี่รักบริษัทนี้มาก พี่รักในทุกอย่างที่พี่ทำมากๆจริงๆรักมากๆจนเวลาเรารักอะไรมากๆอะค่ะ
อืม
เราก็จะมีความคาดหวัง
อืม
แล้วเวลาเรามีความคาดหวัง เราก็จะผิดหวังง่าย เวลาทำอะไรแล้วมันปังมากๆ พี่บอกน้องพี่เลยนะ พี่ดีใจยิ่งกว่าวันแต่งงานพี่นัตตี้อีกอะ
ตอนไหน
คือเวลาแคมเปญมันปังอะ
โอเค
มาพอดีว่าแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกเคยมีโอกาสได้partner กับพตีมูลติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
แล้วคุยกับใครอะคะ
ถ้าอยากจะคุยกับพระตรีมูรติต้องคุยตรงกับเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อโอเค
ค่ะค่ะ
เข้าใจได้
ค่ะพระตรีมูรติอ่ะเป็น goddess of love เป็น
พี่เคยเห็นแคมเปญนี้
goddess of love และแอปหาคู่เป็นแอป
ค่ะ
of love
โอเค
คือมัน perfect มากแล้วมัน viral แบบโอ้ยภูมิใจอ่ะคือภูมิใจภูมิใจสุดๆเลยวันนั้นดีใจมากแบบคือพี่นัตตี้ไปหน้าพระตรีสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระตรีมูรติคอยให้อัปเดตเกี่ยวกับ
พี่เคยเห็น
partnership ของเราอยู่เรื่อยๆแบบวันนี้ค่อนข้าง
โอเค
viral กระแสผลตอบรับตอนนี้ positive sentiment ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเค
เดี๋ยวแคมเปญนี้เราจะเหลืออีกประมาณครึ่งทาง ขอให้ท่านช่วย bless ใน partnership นี้แต่ so far so good นะคะ เดี๋ยวจะคอยทยอยทยอยมาอัปเดตค่ะ
เฮ้ย เป็นการเอาได้ partner ที่ดีมาก
สาธุ ขอบคุณที่ท่านแบบเปิดใจ แล้วก็ให้โอกาสให้เรามามีโอกาสได้ partner กัน เราอยู่คนเดียว
ค่ะ
เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยพี่นัตตี้ก็เลยหยุดคิดเรื่องบริษัทนี้ไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันเป็นความรับผิดชอบของพี่นัตตี้หมดเลยอย่างเช่น
ค่ะ
เวลาเราเป็น level country manager แล้วน้องพี่ มันจะมีอะไรที่เรียกว่า unsolicited advice
คำแปลขึ้นตรงนี้เลยค่ะ แปลว่า
unsolicited advice เนี่ยแปลว่าคำแนะนำที่ไม่ได้ขอ
จากใคร
ทุกคน
โอเค
ทุกคนคือคำแนะนำที่ดีและน่าจะมาจากความหวังดี แต่พอดีว่าไม่ได้ถาม
แต่ <laughs>
มันจะเยอะมากๆเลยค่ะ
โอเค
มันจะเยอะสุดๆเลยค่ะ แล้วมันก็จะมาทุกทิศทาง มันจะมา สามร้อยหกสิบเพราะว่าเราเป็นเราเป็นคนเดียว
อืม
และเราก็
ค่ะ
level country manager มันก็เลยคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะพี่นัตตี้ไม่ได้มีไม่ได้มีโอกาสที่จะเอาแรงกดดันนี้ไปให้ใครคนอื่นเลย
อืม
มันเยอะมากๆ แล้วพี่นัตตี้ก็เลยหยุดคิดไม่ได้ แล้วพี่ว่าแรงกดดันที่น่ากลัวที่สุดคือแรงกดดันที่เรากดดันตัวเอง
อืม
เริ่มมีอาการมาเรื่อยๆ จน last click เนี่ยคือพี่นัตตี้โดนโกง คือพี่นัตตี้ตัดสินใจทำโปรเจกต์ partnership กับเจ้าเจ้าหนึ่ง แล้วก็มัน accident ว่าเขาเป็น partner ที่ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วพี่นัตตี้ก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆที่เอ้ยพี่ตัดสินใจพลาด เราอาจจะคุย detail ไม่เพียงพอ partner เขาอาจจะนิสัยไม่ดีด้วย หรืออาจจะมี way of working ที่เข้ากับเราไม่ได้
อืม
แล้วไปเจอกันหน้างานแล้วก็คือโป๊ะเชะเลย
อืม
ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดี ซึ่งในบริษัทที่เป็น regional หรือ global ของพี่นัตตี้ไม่มีใครว่าพี่นัตตี้เลยสักคำแต่จริงๆเขาไม่ต้องว่าพี่นัตตี้อะไรสักคำพี่นัตตี้ก็เป็นโรคซึมเศร้าเรียบร้อยแล้ว
อืม เพราะ
พี่นัตตี้เป็นคนที่happy มากๆ และพี่นัตตี้ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นกับพี่นัตตี้ ขอ naming convention มันก่อนละกัน มันอาจจะเรียกว่า depression มันอาจจะเรียกว่าโรคซึมเศร้า มันอาจจะเรียกว่า burn burn out มันอาจจะเรียกว่า mental health mental illness อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือข้างในพี่นัตตี้ตายไปเลย มันรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาเรามองกระจก แล้วพี่นัตตี้เห็นคนที่หน้าตาเหมือนพี่นัตตี้ แต่ว่าในสายตาถ้ามองเข้าไปอ่ะพี่นัตตี้ที่ร่าเริงและ happy ยายหน่วยคนนั้นมันหายไปแล้วอะค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กู้ คนนั้นกลับมาไม่ได้ เศร้ากับโรคซึมเศร้าไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เศร้าแล้วเรากินของอร่อยแล้วเราก็จะกลับมาได้ หรือว่าเราเราลืมเราทำอะไรที่มันสนุกสนุกมากๆแล้วเดี๋ยวเราก็ลืม หรือด้วยกาลเวลาแล้วมันก็หาย แต่อันเนี้ยมันไม่หายและทุกๆวันคือมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงเข้าไปทุกๆที
อืม
ไปหาหมอไม่ว่าจะเป็น psychiatrist จ่ายยาหรือ psychologist แบบ talk therapy แล้วพี่นัตตี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยตายแล้วมันมันมันโหดร้ายมากๆ มันมีหลายคนที่ successful มากๆ แล้วก็ทำการงานแล้วทุกคนก็
อือฮึ
acknowledge ว่าแบบอุ๊ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยดีจังเลย
โอ้ยดีเออ
successful จังเลย หรือคนคนนี้มีทุกอย่าง จริงๆ พี่ก็มีทุกอย่างจริงๆไม่ได้ไม่ได้ขาดตกอะไรใด ๆ ไม่ได้ลำบากอะไรใดๆ
ค่ะ
แต่พี่อยากจะ segment อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า successful but unhappy และพี่อยากจะ normalize ว่า mental health หรือ mental illness โรคซึมเศร้าหรือ burnout เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับคนที่เก่งที่สุด จริงๆ แล้วพี่คิดว่าคนที่เก่งที่สุด หรือคนที่เป็น perfectionist และจริงจังมากที่สุด อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุด ที่จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยก็ว่าได้
อืม แล้วตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะพี่แนตตี้เราผ่านมันมาได้ไงผ่านมันมาหรือยัง
ผ่านมันมาหรือยังเป็นคำถามที่ดี มันมีmoment หนึ่งที่มันแย่มากๆ ที่พี่นัตตี้เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้ว คือยาก็ยาก็กินอยู่ แล้วก็ psychologist ก็คุยอยู่ พี่นัตตี้ไม่ได้เป็น expert เรื่องนี้นะอันนี้พี่ขอเล่าแค่เป็น story ของพี่นัตตี้เฉยๆ
อืม
ถ้าใครมี issue เรื่องนี้ควรจะหา professional help มากๆ พี่นัตตี้ขอเล่าเรื่องราวของพี่นัตตี้เฉยๆแล้วกันว่าพี่นัตตี้คิดว่าชีวิตเป็นอะไรที่สวยงาม และพี่อยากอยู่ต่อด้วยซ้ำแต่ว่าความรู้สึกว่าพี่ตายไปแล้วอะ
อืม
เป็นเวลานานๆเข้า แล้วชีวิตที่มีแต่ความเศร้า มีแต่ความกลัว มันไม่คุ้มเลยที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป มันมีmoment หนึ่งที่เฉียดมากๆเลย ที่แบบเอ้ยไม่ไหวแล้วคือแบบสุดๆมากแล้ว แล้วก็พี่นัตตี้ก็แค่รู้สึกฮึดขึ้นมาว่า มันมีเสี้ยววินาทีที่แข็งแรงขึ้นมา แล้วพี่ก็รู้สึกว่าฉันอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว แบบ unacceptable มากๆ แบบ
ค่ะ
น้องพี this is like not okay unacceptable มากเราอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว something has to change พี่นัตตี้ก็เลยบอกตัวเองว่าต้นปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม พี่นัตตี้จะตั้งใจไม่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจที่จะไม่ตั้งใจ
โอเค
ทำงานทำไม เพราะว่าถ้าเราตั้งว่าเราจะไม่ตั้งใจทำงาน พี่ดูว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่สุด
อืม
พี่ก็เลยอยากจะเติมคำว่าตั้งใจเข้าไปให้มันสุด
โอเค
ให้มันสุดแล้วดูมีแสดงถึงความจริงจริงจังอะเออจริงจังคือแบบสมมติน้องเออสมมติน้องพี่พูดว่าแบบเออเราจะไม่ตั้งใจทำงานนะ
จริงจังในการที่จะตั้งใจไม่ตั้งใจ
มันดูsoft ไปสำหรับพี่นัตตี้พี่พี่ต้องการความจริงจัง
เออ พี่ต้องสุด
เออ ก็เลยพี่จะตั้งใจไม่ตั้งใจทำงานดอกจันไว้ก่อนว่าแกต้องเก๋าเกมจริงๆนะแกถึงจะทำสิ่งสิ่งนี้ได้นะเออแต่ว่าสิ่งที่พี่นัตตี้ทำก็คือการตั้งใจไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยพี่นัตตี้รวบ
เอ้ย อืม
meeting ที่สำคัญสำคัญมาอยู่แค่วันอังคารพุธกับพฤหัส วันจันทร์กับวันศุกร์พี่นัตตี้จะไปเล่นไอซ์สเก็ตหรือว่าพี่นัตตี้จะออกจากบ้านแล้วก็ทำในสิ่งที่พี่นัตตี้อยากทำถ้ามีเอเจนซี่เจ้าหนึ่งบอกว่าอยากคุยกับแอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ได้ค่ะ นัดมานัดมาได้เลยค่ะพรุ่งนี้ได้หรือตอนนี้ก็ว่างอยู่นัดมาได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้จะไม่ได้อยู่ใน category ตั้งใจไม่ตั้งใจทำงาน
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
ถ้าเราจะตั้งใจไม่ตั้งใจทำงาน เราจะต้องตอบเขาไปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตารางก่อนนะคะไม่แน่ใจว่าว่างไหม
อาทิตย์หน้าละกัน
อ๋ออาทิตย์หน้า
อ่าอาทิตย์หน้าละกันด่วนไหมคะ เอ่ออาทิตย์หน้าคุณนัตตี้คะขอเป็นวันจันทร์ได้ไหมโอ้ไม่สะดวกวันอังคารพุธหรือพฤหัสได้ไหมคะ
อืมพอดีจันติดเล่นไอซ์สเก็ต
ใช่ใช่หรือหรือหรือเป็นแบบขอคุยด้วยชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวขอบล็อกไปชั่วโมงหนึ่งเอ้า สามสิบนาทีดีกว่าไหมคะ เอออ่าแต่มันต้องเก๋าเกมจริงๆนะแกถึงจะทำได้หรืองานมันไม่ต้อง
เข้าใจเข้าใจ
perfect มากพลาดก็คือพลาด
อ่าฮะ
สมมุติว่าเออลองจัดงานวิ่ง เออไม่ work อ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเรากำลังตั้งใจไม่ตั้งใจทำงานอยู่
ก็ไม่เป็นไร
ให้อภัยตัวเอง
โอเค
ก็ดีขึ้นอีกอันหนึ่งที่พี่นัตตี้ทำก็คือพี่นัตตี้อ่ะ set aside เงินหนึ่งล้านบาทปีนี้นะ เอาเงินหนึ่งล้านบาทวางเอาไว้
อืม
แล้วพี่นัตตี้ตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าพี่จะไปเที่ยวทุกเดือน exit ได้
<laughs> โอเค
exit ได้ค่ะก็ให้ตัวเองไป
เที่ยวออกไปใช้เงิน
เออไปตั้งใจไม่ตั้งใจทำงานยังไงได้อีกบ้างไปเที่ยวหรือว่าแบบเออไปให้เวลาว่างกับตัวเองแล้วก็แบบ
<laughs>
mission ของพี่นัตตี้วันนี้คือ finding the happiest version of myself
อือฮึ
ดีขึ้นเยอะมาก Unfortunately it needed that weakest moment เพื่อให้พี่นัตตี้เป็นพี่นัตตี้วันนี้
อืม
พี่ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าพี่ไม่ได้อยากให้ใครต้องไปถึง the weakest moment ที่ต่ำที่สุดเพื่อที่จะได้ on a mission และ prioritize การหา the happiest version of yourself
อืม
จริงๆแล้วเราหา the happiest version of yourself ตั้งแต่วันนี้ได้เลย แล้วก็ take care of mental health mental awareness ของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้น disclaimer เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกแย่ไปหาหมอเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเพียงแค่แบบทางออกหนึ่งที่แบบพี่แนตตี้ทำตอนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะหา balance ของเราเจอได้ยังไงอะ
พี่นัตตี้คิดว่าโรคแรงกดดันต่างๆที่เรามีหรือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมาจากการที่เรายึดติดกับหมวกที่เราใส่อยู่มากเกินไปพี่นัตตี้อ่ะยึดติดกับหมวกที่ที่เรียกว่า
อืม
country manager แอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกเวลามันแน่นเกินไปมันก็เลยดูเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
แล้วเราก็เลยทุ่มเทเหมือนรักเขาหมดใจเราเป็นคนคนนี้หมดใจเราคือ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหมวกใบนี้เราอาจจะต้องเตือนตัวเองว่าเราเรามีหมวกหลายใบ เหมือน everything everywhere all at once ว่าจริงๆแล้วเรามีได้อีกหลายร่างมากๆที่เราสามารถที่จะ
ค่ะ
explore ได้มันไม่ใช่แค่หมวกใบนี้ใบเดียวอย่าลืมที่จะถอดหมวกแล้วก็ลองเล่นหมวกประหลาดประหลาด ลองเล่นหมวกแปลกๆอย่างเช่นที่พี่นัตตี้บอกพี่ไปเล่นไอซ์สเกตทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ย
อืม
เหตุผลที่พี่ไปเล่นไอซ์สเกตเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่อยากจะ allow myself to suck at something
โอเค
คือพี่รู้สึกว่าตลอดชีวิตของพี่นัตตี้คือ perfect มาโดยตลอด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับเต็ม
อืม
แล้วก็ทุกอย่างมันจะต้องดีทุกอย่างมันจะต้อง successful มันจะต้อง perfect พี่อยากจะให้โอกาสตัวเองห่วยสุดๆกับอะไรสักอย่างอะแบบห่วยแตกอะ suck at something แล้ว
เราเป็นไง
พอดีของพี่นัตตี้มันคือ ice skate เพราะว่าพี่พี่ไม่เก่งเลยอะ
<laughs>
ห่วยอะคือห่วยห่วยจริงๆคือเล่นมาประมาณสิบรอบแบบสิบรอบกว่าๆแล้วก็ยังเหมือนเป็ดอะค่ะมันแบบไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสวยคือไม่ไม่สามารถที่จะเอาดีทางด้านสายอาชีพนี้ได้
Still เป็นเพนกวิน โอเค
คือพี่ชัดเจนเลยว่าพี่เป็น figure skater ไม่ได้
อืม
ไม่เก่งคือในลานอะเด็กสิบขวบนะหยามมากแบบหมุนตัวโชว์อย่างเงี้ย
ถอยหลัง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 
หมุนตัวโชว์ถอยหลังโชว์เล่นท่ายากเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ อะไรเงี้ยว่าแล้วก็เป็นหมวกว่าถ้าพี่นัตตี้เป็น
กูห่วย
ice skater figure skater ระดับชาติไม่ work เออหมวกนี้ไม่ work สมมติอีกหมวกหนึ่งที่พี่นัตตี้อยากจะลองใส่เนี่ยก็คือ เราเป็น advocate เรื่อง mental awareness แล้วก็ mental health ได้ไหม
อืม
เออเราเราใช้เสียงของเราในการพูดตรงนี้ได้ไหมก็เป็นอีกหมวกหนึ่งที่พี่นัตตี้กำลังทดลองเล่นอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่าโอเคทางออกหนึ่งก็คือการลองหาหมวกใหม่ๆหันมามองตัวเองว่าหมวกตอนเนี้ยของเราที่เรากำลังใส่อยู่มันแน่นเกินไปเราใส่มันมานานเกินไปแล้วหรือยังใช่ไหมแล้วก็หาหมวกใหม่ๆให้แบบได้ลอง explore มันดูสุดท้ายค่ะพี่แนตตี้อยากรู้ว่ามีอะไรที่แบบอยากฝากถามถึงคนดูที่กำลังดูมีงานเข้าอยู่ตอนนี้ไหม
ครั้งสุดท้ายที่ you allow yourself to truly suck at something คือเมื่อไหร่แล้วมันคือการทำอะไรคะอย่าลืมแบบปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสที่จะห่วยสุดๆกับอะไรสักอย่างบ้างทำกิจกรรมที่เราไม่เก่งบ้างเพื่อให้เตือนความทรงจำของเราว่าเรามีหมวกหลายใบที่เราสามารถที่จะใส่ได้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากตอบคำถามนะคะก็ตอบไว้ข้างล่างได้เลยเนาะพี่นัตตี้จะได้แบบแอบเข้ามาอ่านเผื่อจะอยากมาห่วยเรื่องอื่นเพิ่มเติม
เออจะได้ไปเล่นด้วยกัน
อยากมีหมวกอื่นเพิ่มเติม <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นัตตี้ที่มาแชร์เรื่องมีงานเข้าและด้านที่เปราะบางของตัวเองให้ทุกๆคนฟังนะคะเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ต้องได้กลับมาฉุกคิดถึงตัวเองในวันที่เรา perfect ทุกอย่างอย่าให้การล้มหนึ่งครั้งมันทำให้เราลุกกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วเราจะฮีลตัวเองกลับมายังไงพี่เชื่อว่าแบบบทเรียนเหล่านี้จะทำให้ทุกๆคนที่ฟังอยู่ได้รับอะไรกลับไปแน่ๆฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่งและรายการมีงานเข้าได้ทุกช่องทางของแปดบรรทัดครึ่งเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปปัดขวากันที่แอปหาคู่ของพี่เนตตี้ด้วยนะคะ
แอปหาคู่ที่ฮิตที่สุดในโลกเลยนะคะ
ก็วันนี้พี่กับพี่เนตตี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูกันค่ะบ๊ายบายเย้